วอลเลย์บอลสาวไทยตบเดือดอิตาลีสุดต้านพ่ายแชมป์เก่า VNL เริ่มขึ้นแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น เอส ลีก สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีแข่งขันเมื่อคืนวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา เวลาตามประเทศไทย ณ เมืองอันตันยาประเทศตุรกี ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่ได้ขนชุดที่ดีที่สุดไปประเดิมนัดแรก โดยทางด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล ได้ส่งตัวหลัก หก คนแรกประกอบไปด้วยหัตถยาบำรุงสุข พรพันธ์เกิดปราด ชุชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ อัชราพรคงยศ ทัดดาวนึกแจ้งและปิยนุชแป้นน้อย ซี เป็นตัวรับอิสระด้านดาวีเดมัตซานตี ดาวายมัตซานตี หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลของทีมชาติอิตาลีเองจัดชุดใหญ่ แม้ไม่มีเปาล่าอีโกนูแต่ก็ยังมี หก อาวุธหนักอย่างอเลสเซียมัตซาโร อลิสเดกราดี ฟรานเชสกาโบซิโอ อันนาดานซี ซิลเวียอ้นวาคาลอพร้อมทั้งโอโมรุยีและมีปารอกคีอาลีเป็นตัวรับอิสระ เปิดเกมมาเซตแรก ทั้งสองทีมแลกแต้มกันอย่างดุเดือดผลัดกันนำ ผลัดกันตามอย่างได้อรรถรสคะแนนรันขึ้นอย่างสูสีไทยงัดลูกเก่งจากหัวเสาจากบีนและสามเมตรกลางของบุ๋มบิ๋มเข้าสู้ แต่ช่วงกลางเซตสาวอิตาลีเริ่มแข็งแกร่งขึ้น ทำให้สาวไทยตามอยู่ เก้าถึงสิบเอ็ด เดินทางเข้าสู่ปลายเซตอิตาลีที่เกมนี้ไม่มีชื่อของเปาล่าอีโกนูเริ่มมีข้อผิดพลาดให้ได้เห็น บวกกับบุ๋มบิ๋มชัชชุออนเริ่มปล่อยพิษสงได้อย่างเจ็บแสบด้วยลูกหยอด ทำให้ไทยทำคะแนนตามทันที่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด จนในที่สุดเกมแรกสามไทยชนะอิตาลีมาได้สำเร็จ ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ นำ หนึ่งถึงศูนย์ เซต เซตสอง สาวไทยเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น ทว่าเล่นไปไม่นานดูเหมือนสาวไทยจะยังเฉยเกินไปทำให้โดน อิตาลีนำห่างถึง หกถึงเก้า จนโค้ชด่วนต้องเรียกมาเตือนสติทั้งทีม กลับเข้ามาครั้งนี้สาวๆทำได้ดีขึ้น ทำคะแนนได้สองแต้มติดเรียกคืนความมั่นใจกลับมาได้บ้าง ตามมาใกล้ๆ เก้าถึงสิบเอ็ด กลางเซตสาวไทยเหมือนจะมีปัญหาเรื่องการเล่นบอลแก้ที่ไม่เข้าจุด โดนนำห่างถึง สิบห้าถึงยี่สิบ สาวไทยพยายามทวงแต้มคืนบ้างแล้ว แต่ก็ยังต้านความแกร่งของอิตาลีไม่ไหว สุดท้ายเสียเซตนี้ให้ไปอย่างได้ลุ้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เสมอกันที่ หนึ่งถึงหนึ่ง เซตสาม คราวนี้สาวไทยดำเนินเกมได้ดีขึ้น เริ่มต้นแรกแต้มกับอิตาลีได้อย่างสนุกอีกครั้ง ก่อนที่สาวไทยจะชิงเหลี่ยมความได้เปรียบได้ดีกว่านำห่าง แปดถึงห้า จนมัตซานตีโค้ชอิตาลีต้องขอเวลานอกเร็วทันที สาวไทยยังกุมความได้เปรียบอยู่แต่ก็ยังชะล่าใจไม่ได้เนื่องจากมัตซานตี เริ่มเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่หนักหน่วงลงมาเพื่อหวังเก็บเซตนี้ให้ได้และได้ผลดีจากที่อิตาลีแต้มห่าง เก้าถึงสิบสอง สามารถไล่ตามทันที่ สิบสามถึงสิบสาม แต่สาวไทยก็พยายามทำแต้มหนีห่างได้ สิบเจ็ดถึงสิบสาม ก่อนที่ไทยจะเก็บเซตนี้ไปได้อีกครั้ง ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด เซตสี่ ดูเหมือนว่าอิตาลีแรงยังเหลือมหาศาลเมื่อเปิดเกมสี่มาอย่างดุดันนำห่างถึง ห้าถึงหนึ่ง จนโค้ชด่วนต้องรีบขอเวลานอกแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าใดนักแต่อิตาลีประมาทเกินไป มีข้อผิดพลาดมากขึ้นทำให้สาวไทยทำคะแนนตีตื้นมาได้ เก้าถึงสิบเอ็ด ปลายเซตยิ่งน่าลุ้นมากขึ้นเมื่อทีมชาติไทยงัดลูกฮึดไล่มาแต้มเท่าที่ สิบแปดถึงสิบแปด ทำให้โค้ชอิตาลี ต้องขอเวลานอกเลยทีเดียวกลับมาเล่นคราวนี้โมเมนตัมกลับมาอยู่ที่ทีมชาติไทยที่พลิกขึ้นนำได้ ยี่สิบสี่ ลบยี่สิบสอง สำเร็จแต่กลับเป็นอิตาลีที่ปิดเกมไปด้วยคะแนน สามสิบต่อยี่สิบแปด ตีเสมอ สองถึงสอง เซต เซตห้า อิตาลีเริ่มใส่เกมบุกอย่างมั่นใจมากขึ้นหลังจากที่เพียวเกิดอุบัติเหตุจนต้องไปพักนอกสนาม ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าแค่ตะคริวหรือข้อเท้าพลิกแต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะบาดเจ็บช่วงหัวเข่า ขณะที่เกมในสนามไทยกลับมาเป็นรองอีกครั้งแต้มตาม สี่ถึงเจ็ด ก่อนที่จะเป็นอิตาลีได้เซตนี้ไปครอง สิบห้า ลบสิบเอ็ด สรุปผลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอิตาลี สองถึงสาม เซต ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ และ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของสาวไทยจะต้องพบกับแคนาดาในวันพฤหัสบดีที่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา เวลาตามประเทศไทย แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี และ บักอาบู ดอท ทีวี ถ่ายทอดสดทุกเกม ขอบคุณภาพจากแกรนด์สปอร์ต หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด